สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม Ton Gamer TH อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ไม่ได้มา cast เกมอะไรหรอกนะครับ ก็วันนี้ผมจะ อ่า มาบอก ลา สามวัน ไม่ใช่ลาปิดช่องหนีหรืออะไรนะ เป็นการลาไปเที่ยวสามวัน คือวันที่สามสิบเมษายน จนถึงวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับผม ผมจะไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะเป็นเวลาสามวันสองคืนกับครอบครัวนะครับ ก็ในระยะเวลานั้นน่ะก็จะไม่มีคลิปลงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอเนี่ย ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ก็คือในช่วงนั้นอาจจะไม่ได้ลงก็จะคือจะเที่ยวอย่างเดียวไปดำน้ำไปเดินถนนคนเดิน แล้วก็จะไปซื้อของฝากมาฝากเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ นะ ไปเกาะหลีเป๊ะ จะนั่งเครื่องบินไปลงที่หาดใหญ่นั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆคนไหนน่ะไปเกาะหลีเป๊ะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นวันที่สามสิบเมษายน หนึ่งพฤษภาหรือสองพฤษภาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆน่ะเคยเห็นหน้าของผมนะ แล้วรู้จักผม ถ้าเกิดเจอผมน่ะ ก็เข้ามาขอถ่ายรูปหรือมาขอลายเซ็นก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมไม่มีของฝากให้นะ เพราะว่าคือแบบไปเที่ยว แต่รู้สึกว่าวันที่สองเนี่ย วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นวันที่สองของการไปเที่ยวทริปนี้นะ คือผมก็จะไปดำน้ำกันทั้งวันนั่นแหละ ก็จะไม่ได้อยู่ในเกาะในรีสอร์ทหรือว่าอยู่ตามถนนอะไรก็ไม่ได้เจอนะ ผมก็จะไปลอยดำน้ำดูปลาดูปะการังในทะเล มาทะเลจะให้ไปขู่แต่รีสอร์ทก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็ต้องมีดำน้ำเล่นน้ำบ้าง ถ้าเจอผมก็มาขอถ่ายรูปได้ มาทักทาย หรือมีของอะไรมาฝากก็ได้ ผมไม่เกี่ยงนะ จะมาขอลายเซ็นก็ได้ อืม นะครับ แล้วถ้า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเจอผมเนี่ย เออ ช่วยทักหน่อย ช่วยถามก่อนว่า อ่า ขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ ใช่พี่ต้นหรือเปล่า เออ ถามก่อน ไม่ใช่อยู่ๆมาแบบ แบบ พี่ พี่ครับ พี่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เป็นเราเราก็ตกใจใช่ไหม อยู่ๆคนแปลกหน้ามาขอ มาขอเราถ่ายรูป <laughs> ปกติ เออ เป็นใครมันก็ต้องตกใจป่ะ เออ งั้นแล้วก็ รบกวนถามหน่อยว่า อ่า พี่ครับ ใช่พี่ต้นป่ะครับ อ่านะ ถามหน่อย เออ จะได้ไม่ตกใจ จะได้ทำตัวเตรียมตัวถูก ไม่ใช่อยู่ๆมาปุ๊บ สตันดิตอนนั้น มันก็จะเขินใช่ไหมล่ะ อยู่ๆคนแปลกหน้ามา เออ แล้วก็ อะไรอีกนะ แล้วก็เตือนนิดนึง Facebook Fanpage อะ กลับไปดู คลิป ที่แล้ว ก่อนจะลง Super Hero Batman ลงไปอ่ะ ก่อน ก่อนคลิปนั้นนะ จะมีคลิปโปรโมท อ่า Facebook Fanpage ของ Ton Gamer TH ไว้ ฝากเพื่อนๆ ไปกด ติดตามหรือกดถูกใจที่แฟนเพจนะครับผม เวลาผมลง ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ย บางทีก็จะเอาลิงก์ไปแปะไว้ในเพจนั่นแหละ หรืออยากทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมก็จะไปแจ้งอีกทีนึง นะครับ แล้วหรือไม่ก็ ไม่อยากกดติดตามก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าดูคลิปนี้นะ ฝากกด subscribe ใต้คลิปด้วย แต่ถ้ากดแล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดด้วยนะ มันจะเป็นการแจ้งเตือนคลิป ทุกครั้งที่ผมลงลงไป มันก็จะเตือนทันที อย่างผมลงว่า อะไรนะ Ton Gamer TH อัปโหลดวิดีโอใหม่ รีวิว LINE Ranger ตัวนี้ตัวนี้มันก็จะขึ้นใช่ไหม อ่า หรือรีวิวว่างๆกับเราเอง อะไรก็ว่าไป นะ แล้วก็ ว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้ว มันก็ใกล้เปิดเทอมใช่ไหม มันจะเป็นอยู่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ เชื่อไหม พอปิดเทอมยาวๆอย่างเงี้ย ทุกคนจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกัน ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ว่า อยากให้เปิดเทอมไวๆจังเลย อยากไปคุยกับเพื่อน อยากไปเม้าท์มอย อยากเล่นกับเพื่อน อยากไปเรียนหนังสือ อยากไปเจอหน้าคุณครู เจอหน้าอาจารย์ แล้วเพื่อนๆทราบไหมว่า พอเปิดเทอมมาวันแรกปุ๊บ งงงโอ้ยตื่นแต่เช้าอีกแล้วเหรอขี้เกียจตื่นเลยเปิดเทอมเมื่อหรออะไรเนี่ยอยากจะนอนต่อจังพอไปถึงโรงเรียนเจอเพื่อนแล้วก็ถาม เพื่อนสวัสดี บอกเฮ้ย เมื่อไหร่จะปิดเทอมวะ อยากปิดเทอมว่ะแม่งปิดเทอมเหมือนแค่ปิดนิดเดียวเองเนาะ เห็นปะมันจะต่างกันมากเลย และสิ่งที่ทุกโรงเรียนจะต้องเป็น ถ้าคนเรียนมัธยมก็จะเข้าใจลึกซึ้งมากเลยนะว่าเปิดเทอมมาวันแรกเจออะไร <laughs> เจอการบ้านตั้งแต่วิชาแรกเออบางบางวิชาก็ใจดีหน่อยไม่เขายังไม่ให้การบ้านก็เป็นการปฐมนิเทศ บางวิชานี่ อย่างคณิตศาสตร์เลยจ้ะตัวดี มาถึงคาบแรกปุ๊บอ่านักเรียนอ่าสวัสดีนะอ่าวันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้นะจ๊ะตึ๊ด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 บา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 ไปเรื่อยๆปุ๊บพอจบท้ายคาบอ่านักเรียนเดี๋ยวครูมีการบ้านให้เราไปทำนะส่งพรุ่งนี้เช้านะ ส่งเลทได้สุดก็คือตอนเที่ยงนะเพราะเดี๋ยวตอนเที่ยงครูจะไม่อยู่นะครูจะออกไปกินข้าวไปนู่นไปนี่ไปนั่นบาบาบาไปเรื่อย เป็นอย่างนี้คณิตศาสตร์นี่ตัวดีม.ปลายคณิตศาสตร์ยากกว่าม.ต้นมากเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ดีอ่ะเก็บเกี่ยวให้หมดม.ปลายยากเรื่องฟังก์ชันและม.สี่เทอมสองจะมีเรื่องฟังก์ชัน ตอนแรกมันก็หาค่า f ฟังก์ชันง่ายๆธรรมดาใช่ไหม พอ พอสักพักหนึ่งมาเหมือนกับแบบว่ามันหลอกดาวแบบเฮ้ยอะไรวะตอนแรกมันยังดูง่ายเว้ยหลังๆคือแบบโอ้โหโคตรยากแล้วพอมามห้านะครับเทอมแรกเรียนอะไร อ่าโรงเรียนไม่รู้นะว่าโรงเรียนอื่นจะเรียนเหมือนโรงเรียนนี้เปล่าโรงเรียนผมอะมห้าเทอมแรกเรียนอะไรครับตรีโกณอ่าบางคนน่าจะเคยเรียนปตั้งแต่มสามมสอง โรงเรียนเก่าผมมันไม่เคยสอนเลยตรีโกณมีหนังสือนะไม่เคยสอน ผมขึ้นม ห้ามาเทอมหนึ่งสอนตรีโกณเอาแล้วว่า ไม่เคยเรียนกูทำได้ไหม มีการไปนั่งสอบท่องด้วยนะอะไรนะ ไซน์ศูนย์องศาเท่ากับเท่าไหร่สามสิบองศาสี่สิบห้าหกสิบเก้าสิบเท่ากับเท่าไหร่ไซน์ cos tan cosec sec cot ต้องมานั่งจำสูตรอันนี้อันนี้เท่ากับเท่านี้อันนี้รวมกับไอ้นี่นี่อันนี้ลบนี่ส่วนนี่เท่ากับไอ้นั่นไอ้นั่น ปวดหัวมาก ตกทั้งห้อง แล้วรู้ไหม เกรดหนึ่งทั้งห้อง ปวดปวดหัว คือแบบ อุ้ยแม่งเกรดหนึ่ง สักพักหนึ่ง อ่า พอมห้าเทอมสอง คณิตศาสตร์ อ่ะ มันก็ง่ายหน่อยเรื่องลำดับและอนุกรมเลขคณิตกับเลขาคณิต ไอเลขาคณิตนะโคตรตัวดีเลย เลขคณิตยังง่ายหน่อย ตอนทำในห้องพอสอบปลายภาค มันไม่เหมือนกับตอนเรียนเลยนะ ตอนเรียนมันก็ทำได้เรื่อยๆ มีการบ้านก็ทำทำแล้วก็ส่งแล้วทำให้เพื่อนลอกแล้วก็ส่งง่ายใช่ไหม พอสอบปุ๊บ อ้าววะ ข้อแรกเว้ย กูเดาตั้งแต่ข้อแรกเว้ย สักพักแม่งไม่ไหวว่ะ สิบหกถึงยี่สิบกูกามั่ว แล้วกูรีบไปทำข้อเขียนข้อสุดท้าย ก็ไม่ทำ ไม่ใช่ไม่ทำ ข้อ ข้อ ข้อเขียนข้อที่สองไม่ทำ ทำแค่หนึ่งกับสาม ทำมั่วผิดหมดเลย ตก ได้แค่ข้อกา แปดคะแนน ข้อเขียน ตก ข้อกายังจะตก ครูก็เลย อาจารย์ก็เลยเรียกให้ไปแก้มา ให้มาไปแก้ ใครที่ตกให้ไปแก้นี้มาเลือก เลือกข้อกา มันมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ เลือกมา สิบ ข้อ เขียนโจทย์พร้อมกับคำตอบที่ถูกต้อง พร้อมกับอธิบายเหตุผลหรือแสดงวิธีทำมา ข้อเขียนก็ให้ทำมาให้หมด อ่ะ มันจะต้องรวมครึ่งหนึ่งของ สามสิบ คะแนน มันจะต้องได้ สิบห้า แล้ววิชานะ คณิตศาสตร์นะ คะแนนสอบเก็บมากกว่าคะแนน เก็บ คะแนนเก็บ เก็บ ยี่สิบ คะแนนสอบเก็บ สามสิบ พระเจ้าจอร์จ ผมไม่ใช่เด็กวิทย์คณิตนะ จะเก็บได้ขนาด โอ้โห สุดยอดไหมล่ะ นะ ตกกันละนาว ผ่านอยู่คนเดียว เรียนในห้องไม่รู้เรื่องนะ แต่สอบผ่านก็คืออะไรก็ไม่รู้ เราก็ไปนั่งเลย ทำข้อกาใส่กระดาษรายงานส่งอาจารย์ เฮ้ย ข้อแรกมันเป็นอย่าง เอ้า ข้อสอง หนึ่งถึงห้าทำได้หมดเลย ทำไม แล้วเราก็บ่นกับอาจารย์ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมตอนอยู่ในห้องสอบหนึ่งถึงห้า กูทำไม่ได้วะ ทำไมพอแบบมาซ่อม อ๋อ กูมีเวลาคิดเยอะใช่ไหม เรียนนี้ก็ออก อ๋อ อย่างนี้ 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 เออ มันก็เป็นไปได้เนาะ การสอบสมัยนี้ นะครับ อ่ะ ไม่อยากบ่นมากแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามรายการใหม่ด้วยนะ รายการสอนภาษาสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อ่า สนใจในภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับผม นะครับ รายการนี้เปิดฉลองครบรอบหนึ่งร้อย subscriber นะครับผม นะครับ อ่า ถ้าเกิดรายการนี้ออกมาเมื่อไหร่ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ subscribe เยอะๆนะครับผม นะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แชร์คลิปนี้ด้วย นะครับ แล้วเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็เจออีกทีในสัปดาห์หน้าเลยนะ ถ้าเกิดว่างทำคลิปนะ ก็จะทำหลังจากกลับไปเที่ยวมานะครับผม บ๊ายบาย